ผนังห้องที่บ้านเป็นวอลเปเปอร์เก่า อยากแก้ไขให้ดูใหม่ทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่า เราเอาวอลเปเปอร์ใหม่มาปิดทับวอลเปเปอร์เก่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าของเก่ากาวอาจจะหมดสภาพแล้ว ตัวมันเองก็ใกล้หมดสภาพมีสิทธิ์ที่จะลอกออกมาในเร็วๆนี้ พอเอาของใหม่ไปปิดทับของใหม่ก็จะมีอายุไม่ค่อยทน แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลอกออกมากับของเก่าได้ง่าย ๆ ทางแก้ที่ดีที่สุดคือเราต้องลอกวอลเปเปอร์เก่าออกให้หมดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่า เรายังอยากจะติดวอลเปเปอร์อยู่อีกไหม หรือถ้าไม่ชอบวอลเปเปอร์แล้วอยากเปลี่ยนเป็นโชว์ผนังทาสีแทนก็ทำได้ครับ ถ้าเราเลือกวอลเปเปอร์ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนใหม่โดยรวมจะถูกกว่าการเปลี่ยนเป็นโชว์ผนังทาสีครับ ทำไมมันถึงถูกกว่านะ ก็เป็นเพราะว่าเวลาเราลอกของเก่าออก มันจะไม่ค่อยหมดจดร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว มันจะมีเศษกาวติดอยู่บ้าง ถ้าปิดด้วยวอลใหม่มันก็จะไม่ค่อยเห็นครับ สามารถทำได้เลย แต่ถ้าจะทาสีผนัง มันจบแบบเหลือเศษกาวไม่ได้ มันจะไม่สวย ส่วนใหญ่เลยต้องมีการเก็บผิวผนังกันด้วยการ skim ผิว ตรงนี้มันก็จะกลายมาเป็นต้นทุนเพิ่มครับ